มาถึงจุดขึ้นรถแล้วนะครับ กลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิมครับ
2R เป็น 2L
ไป อาขวัญตามเรามาอยู่ โอ้ต้องมีคนเคยปืดไปนู่นแล้วแน่ๆเลยนะรอยนั้น โอ้โห โอ้ยตัวดูไม่เนียนเกินไป เป็นเนื้อดี สมจริง เท้านี่จิกเลย เท้านี่จิก
แต่เอา ขยับตัวมากลางรถ
นี่ครับได้ไหม
ได้
เป็นไงครับไปไหนครับ
ปากซอย
<laughs>
นะ มันจะไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่เพราะมันเป็นเหล็ก ไป
ลาก่อน
โอ้ยมีทุเรียนลูกเล็กน่ารักจังเลย อันนี้คือหลงเหรอครับ อ๋อใบก็สีอ่อนเนาะ อ๋อ
ทุเรียนหมอนทอง
อ๋อนี่หมอนทองครับ
หลงอ๋อหลงใบจะยาว
หมอนทอง
ยาวๆมันหมอนทองมัน
อันนี้ดูโศกๆกว่านะนี่ดูใบตั้งๆนะ นะคือ
อ๋อ เอาครับพี่ เหมือนสะบัดผ้าขึ้นมารับอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ โอ้ คราวก่อนเราเดินตามคุณพ่อเขานะครับขวัญวันนี้เรามาเดินตามลูกครับ น้ <laughs> องครีม คราวก่อน มันมองไม่เห็นอะไรขนาดนี้นะมันไม่ได้ดูเสียวขนาดนี้ คราวก่อนเห็นแต่หมอก